ยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองทุกท่าน เข้าสู่การประชุมผู้ปกครองในภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2568 ณ โรงเรียนวัดสุขบุญฑริการาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 ในวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมโรงเรียนวัดสุขบุญฑริการาม
บริหารงานโดย นางสาวอังวิภา ผูกพัน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุขบุญฑริการาม
ขอนำเรียนท่านผู้ปกครองทุกท่านมารู้จักหัวหน้างานทั้ง 4 ฝ่ายของโรงเรียนเรา
นางสาวจุฑารัตน์ แตงอ่อน หัวหน้างานบริหารงานวิชาการ นางประนอม เปลี่ยนสมัย หัวหน้างานบริหารงานบุคคล นางสาวอลิศรา เจาะจง หัวหน้างานบริหารงานการเงิน และนายพิสุทธิ์ ทาบคำ หัวหน้างานบริหารงานทั่วไป
ผลการดำเนินงานในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568
กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ดังนี้ 1. ตักบาตรทุกวันพระ ทุกวันศุกร์ต้นเดือน เพื่อเปิดโอกาสให้ครูและนักเรียนได้มีโอกาสทำบุญ ยึดถือแนวปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน 2. ทางโรงเรียนเข้าร่วมทอดกฐินสามัคคี ณ วัดสุขบุญฑริการาม 3. เข้าร่วมกิจกรรมวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา โดยจัดกิจกรรม ตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง ถวายเทียนพรรษา และเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ ณ วัดสุขบุญฑริการาม
กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน 1. จัดนิทรรศการ Project Apple โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมและเปิดโอกาสให้ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ตนเองสนใจเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมรอบตัว 2. จัดกิจกรรมเนื่องในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งมีกิจกรรมการแสดงวิทยาศาสตร์ Science Show การตอบคำถามเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ การเรียนรู้ตามฐาน และมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่ชนะการประกวดการแข่งขันรายการต่างๆ ณ โรงเรียนวัดสุขบุญฑริการาม 4. กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ 5. วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6. กิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ การประเมินความสามารถด้านการอ่าน การเขียน ครั้งที่ 1 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 เพื่อวัดความสามารถด้านการอ่าน การเขียน เพื่อพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์การเรียนของนักเรียน
9. จัดกิจกรรม โครงการ ทัศนศึกษา แหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ 10. วันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ 11. จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ โดยให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของสุนทรภู่ ซึ่งได้รับการยกย่องเป็นกวีเอกของโลก 12. จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีไทย ประเพณีลอยกระทง 13. จัดพิธีไหว้ครูเพื่อน้อมรำลึกถึงพระคุณครู โรงเรียนได้จัดพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และน้อมแสดงความอาลัย ถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จัดการเลือกตั้งสภานักเรียน โดยเปิดโอกาสให้ครูและนักเรียนเลือกตั้งประธานนักเรียน กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน 1. นักเรียนได้รับวัคซีนตามช่วงวัย 2. ทางโรงเรียนวัดสุขบุญฑริการาม เข้าร่วมโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้สารเสพติดในเด็กนักเรียน DARE ประเทศไทย 3. ทางโรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขเข้ามาพ่นหมอกควันกำจัดยุง 4. ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบึงชำอ้อ เข้ามาตรวจสุขภาพร่างกายนักเรียน